อยากให้เห็นแผลตรงนี้ค่ะที่ก็ดึงขึ้นไปตรงนี้
มาดู มาดู
ผมขึ้นแล้ว หมอเขาแหวก แต่เส้นผมเราเป็นร่องเป็นอะไรแบบสวยมาก
อ่ะ
แบบไม่มีแผลเลยอะดูดิ
ที่
ค่ะวันนี้พี่สุก็จะมาอัปเดตหลังจากที่ทำหน้าวันนี้ครบ 3 เดือนพอดีนะคะ ด้วยวัย 54 ปีแล้วอ่ะก็คือตามันตกมากค่ะทั้งคิ้วทั้งหนังตาบนถุงตาล่างทั้งหมดเนี่ยค่ะร่องน้ำมงน้ำหมากมันไหลลงหมดทั้งแถบเลยมันทำให้เราดูแก่เกินวัยทั้งร่องน้ำหมากทั้งถุงใต้ตาแล้วก็หนังตาด้านบนที่ทรุดลงมารวมทั้งเหนียงตรงนี้ด้วยค่ะเวลาแต่งหน้าก็เกรงใจช่างแต่งหน้าเวลาออกกล้องก็กังวลไปหมดเลยจะยิ้มจะอะไรก็ดูหน้าเราจะย่นจะยู่ไหมอะไรเงี้ยมันกังวลไปหมดเลยนะคะก็เลยตัดสินใจมาที่ W ค่ะ บริการที่พี่สุทำนะคะก็คือ Sub Brow Lift ก็คือแก้ไขหนังตาตกโดยการซ่อนแผลไว้ใต้คิ้วนะคะแล้วก็มีการผ่าตัดดึงหน้าด้วยนะคะ3ส่วนเลยค่ะแล้วก็ผ่าตัด ถุงไขมันใต้ตาค่ะอันสุดท้ายนะคะก็คือการผ่าตัดไขมันใต้คางหรือว่าเหนียงนั่นเองค่ะ
3 เดือนที่สุนารีดึงหน้า
อันนี้คือแผลหน้าหูนะ
ค่ะ
แผลหน้าหูอันนี้ไม่ได้ลงรองพื้นทับนะเพราะว่าตั้งใจอยากจะมาโชว์ท่านผู้ชมว่า
ไม่มีละกลายเป็นขีด ก็คือเราแต่งหน้าเราก็ต้องเว้นตรงนั้นไว้นะคะ
3 เดือน เว้นตรงนี้ไว้นะคะไม่ได้ทับอะไรเลยนะ
แล้วก็ข้างนี้ หลังทำกี่วันพี่สุไปทำงาน
ก็หนูพัก6 วันก็ไปทำงาน
ค่ะ
ก็พอดีมันโชคดีตรงที่ว่าเป็นช่วงที่ใส่แมสได้นะแล้วก็สุก็ใส่แว่นนิดนึงทาง
ค่ะ
รายการเขาก็โอเคเขาก็ให้ก็ทำงานได้นะคะพอผ่าออกมาปุ๊บอะหนูรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้เจ็บปวดหรือมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนที่เราแบบเรากลัวเราคิดไปเอง
ค่ะ อืม ตอนที่เราคิดว่ามันจะเป็นผ่าตัดใหญ่เราก็จะกังวลว่าโอ้โหมันจะเยอะไปหรือเปล่า
ใช่วันนั้นน่ะหนูยังคิดว่าหมอลืมตัดถุงใต้ตาให้หนูเพราะหนูไม่เห็นแผลเลยอยากให้เห็นแผลตรงนี้ค่ะที่ก็ดึงขึ้นไปตรงนี้
มาดู มาดู
ผมขึ้นแล้ว หมอเขาแหวก แต่เส้นผมเราเป็นร่องเป็นอะไรแบบสวยมาก
อ่ะ
แบบไม่มีแผลเลยอะดูดิ
ที่ เนี่ยเห็นไหมนี่3 เดือนนะ แต่ว่าถ้า6 เดือนนะคือ
ไม่มีละแถวนี้ก็ไม่มีสีละ
จึ้งไม่มีละ ไม่มีละ
ไม่ผิดหวังเลยแล้วตัวสุเองทำก็ไม่ผิดหวังเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอย่างที่สุบอกหรือมากกว่าที่สุเป็นก็สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาคุณหมอได้สุเชื่อมั่นเพราะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางจริงๆทุกอย่างครบคุณอยากทำอะไรเขามีหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนั้นโดยตรงบอกได้เลยนะคะว่าสุประทับใจมากๆที่ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ